สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนด้วยนะครับผม อยู่กับช่องเสี่ยภพดั้มซิ่ง วันนี้ก็มาดูเจ้าสออพัฒนาสองครับ ออกงานได้หลายวันแล้วนะคันนี้ เมื่อวานก็แอร์พังนะ ให้เสี่ยเบลมาเช็คระบบให้ละ วันนี้ เช็คเรียบร้อยครับ เย็นฉ่ำเหมือนเดิม ก็รถมันมีอาการโหลดๆนิดหนึ่งนะ ก็เลยให้ช่างศูนย์อริยะมาเช็คให้ครับ พอศูนย์อริยะมาก็นี่ฟืดฟาดเร็วฟืดฟาดนะ ค่อนข้างเร็วครับ ไม่กล้าเร่งเครื่องสุดเลยครับ น่าจะซดน้ำมันอ่ะ <laughs> ก็ช่างมาเช็คให้นะ สายแตกไปสามอันครับ <laughs> แบบเหมือนแกหมุนเร็วเกินอ่ะ แล้วสายมันเก่าอ่ะ พอสายเก่าก็เรียบร้อยแล้วครับ รถเร็วๆครับ ไม่เหลือหรอก ก็เทใกล้ๆครับประมาณสองร้อยเมตรครับ รถวันนี้ก็สี่คันนะ เป็นบ่อเดิมครับ ก็ขุดไปแล้วเจ็ดร้อยเที่ยวนะบ่อนี้ มีแต่งานใกล้ๆเลยนะ ฮะ เดี๋ยวเร่งเดี๋ยวผ่อนนะ ก็ขุดยังไม่เสมอเขาเท่าไหร่นะตรงนี้ ก็เลยต้องลงมาแก้ใหม่นิดหนึ่งครับ ต้องให้ระดับฝีมือมาแก้นะ ถ้าให้ผมแก้นี่ผมแก้ไม่เป็นแน่นอน ดูดินไม่เป็น คนขับแมคโครนี่ต้องดูดินเป็นนะ ดูยากนิดหนึ่ง ผมดูแบบดูยังไงก็ดูไม่ค่อยออกนะ อาจจะดูออกนิดๆหน่อยๆอ่ะ เดี๋ยวมาดูคันแรก เอ้า ยังอีก โอ้โห เป็นจังไดล่ะท่านน่ะนะนี่ครับบรรยากาศทีมงานครับนี่ รถก็จะจอดรอหน่อย เพราะว่าแมคโครเอ่อปรับพื้นที่ดินอยู่ ก็จะมีเจ้าโรบอคอปสองสี่ศูนย์ครับ แล้วก็รถบริษัทครับเมกาสองหนึ่งศูนย์ แล้วก็ฝั่งนู้นก็สิงห์ไฮเทคหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะ ก็ยังทำไม่เสร็จครับ ต้องรอนิดหน่อย มาแล้วครับ เจ้า เจ้าเขียวโกเบหรือเปล่าไม่รู้นะคันนี้ มูลามักโจครับ เจ้า เจ็ด อี สองร้อยสิบ เดี๋ยวจะพาดูรถทั้งสี่คันเลยนะวันนี้ ก็นี่คันแรกเจ้าเข็มครับ เสียเข็ม ดวลกับเจ้าสออดหน่อย ก็เทใกล้ๆครับ ประมาณร้อยเที่ยวนะสองร้อยเมตรแค่นั้นแหละ ก็ปากบอมีอยู่ประมาณอีกหนึ่งที่นะปากบอ ตอนแรกกะจะเอาหกสิบไปขุดอีกคนละเอ่อ คนละคันนะ เอาฝั่งนี้มามาสามคันเอาไปฝั่งโน้นอีกสองคัน แต่ว่า ไม่รู้เท่าแก่คิดยังไงเอาสออดมันลุยเลย ก็ไม่ได้เร่งเครื่องสุดนะ ถ้าเร่งสุดนี่โอ้โหเร็วมากครับ มันกินน้ำมันมาก ก็รอบที่แล้วจัดไปเจ็ดร้อยเที่ยวนะงานเทใกล้ๆครับร้อยเมตรสองร้อยเมตรนี่ มารอบนี้ก็มีงานอยู่ไม่ไม่รู้กี่ร้อยเที่ยวนะแถวนี้ ก็ไม่ตักตักไม่เต็มอุ้มเท่าไหร่นะเพราะว่า แต่งๆด้วยนะ ก็เลยเกาๆเอาครับ แต่ตักนี้ก็น่าจะเต็มแล้วแหละตักนี้ โอเคครับ ไปแล้วครับรถเสียเข็มครับ โอ้ฝุ่นเยอะจัด เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับ เจ้าซิงไฮเทคร้อยเก้าห้า เอวก็มีขยับนิดนึงนะเจ้าซอสนี่ ระบบที่เหลือก็น่าจะเปรี้ยหมดแล้วครับ ฟิตเปรี้ย เหลือแค่เอวครับแต่ว่ามันขยับนิดเดียวเนาะมันไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วเวลาขับ ขยับบ้างอะไรบ้างแล้วเนาะเอวอะ ว่ารถทำงานครับไม่ได้รถจอดไว้เฉยๆ ถึงขยับก็ขับได้นะเอว ก็เร่งเครื่องประมาณกลางๆครับไม่ได้เร่งเร็วเท่าไหร่นะถ้าเร่งเร็วก็ เสียงเครื่องจะดังมากเลยนะ รอบเครื่องนี่ มาดูกันใกล้ๆเลยนะ กดแต่งแบบนี้ครับเสียเวลาครับ แต่ว่าก็ต้องแต่งแหละว่าขี้เหร่นาเขาไม่ได้หรอก โรลเลอร์หกตัวแคเรียหนึ่งตัวนะคันนี้ก็เครื่องสี่สูบครับแปดสิบห้าแรงม้า ก็ลูกผสมครับนี่บุงกีร้อยสี่สิบครับเริ่มเทิมเลย ก็ได้อยู่นะบุงกีร้อยสี่นี่ โอ้ผมไปขับหกสิบนี่โหช้ามากเลยอะจนกว่าจะเต็มอะ มาขับร้อยยี่แป๊บเดียวเต็มแป๊บเดียวเต็มเลย สุดจัดปลัดบอก ก็ธรรมดาครับ พี่ชายผมเองนะนี่แกใส่ดินเขาแบกดินอยู่แล้วจะงานอะไรก็ช่างครับ ยกเว้นรถจมแค่นั้นแหละจะลดลดดินหน่อย อันนี้รถไม่จมก็เลยใส่สบายหน่อยครับ อ๋อเต็มแล้วลูกแพ้ ยังอีก โอ้โหดูแกใส่ จะยันข้างหน้าอยู่แล้วนั่นน่ะนะ นวบนวบ โอ้เป็นหักศอกนิดนึง นี่ครับ แบกๆนิดนึงครับผม ไปสบายๆครับ เดี๋ยวมาดูคันต่อไปครับรถบริษัท บริษัทเถ้าแก่เผานะคันนี้ ตักใส่เลยลูกเพ่ โอ้ท่ายืน โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ เอาฝุ่นมาฝากอีกนะนี่ เปิดแตรหาตำรวจบ่ ก็ยืนพื้นไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ ยังไม่เต็มอีก จัดหนักจริงๆ ไปแล้วครับ รถบริษัทครับ เมกาสองหนึ่งศูนย์ครับ เครื่องธรรมดานะ